ต่างคนต่างเล่า เพราะการแพทย์แผนไทยมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
สวัสด
สวัสีดีค่ะ
ครับ
กลับมาพ
กับรายการนะครับ
บ นะคะต่างคนต่างเล่า
ต่างคนต่างเล่านะครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับเสื้อสีใหม่
สีม่วงแล้วก็สีขาวนะครับผม
เออ พูดทำไม
ซึ่งผมคิดว่าช่วงทุกๆวันนี้ครับเรากำลังอยู่ในฤดูฝน
เออ ใช
ใช่ไหมครั่บ
ช่วงนี้ฤดูฝนแล้ว
ปราจีนฝนตกหนักไหมครับช่วงนี้
every day
everyday ตกบ้างเบาบ้างเต็มที่กันเลย
ตกหนักบ้างใช่ส่วนใหญ่จะตกหนัก เพราะว่าเราอยู่ใกล้เขาเนาะเอ่อฝนก็เลยเยอะ
ตกหนัก ใช บรรยากาศดี
บรรยากาศดี แต่ตอนตกก็คือ
ไม่ดี
ชุ่มฉ่ำ <laughs> เละเทะ
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เรามีเด็กรับใหม่เข้ามาแล้วปีหนึ่ง
ใช่ เรามีน้องๆปีหนึ่ง
เด็กๆเป็นไงบ้างครับทุกวันนี้
ก็สัปดาห์ที่แล้วก็คืนเครงดีสัปดาห์นี้เปิดเทอม
ครับ สนุกสนานมาก
เหี่ยวไปตามสภาพ
<laughs> ไม่เป็นไรครับก็อัปเดตข่าวสารกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง
<laughs> ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับหัตถการในการดูแลตนเองนะครับในช่วงฤดูฝน
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เราก็พูดกันไปแล้วว่ามันเริ่มเข้าฤดูฝนเนาะเราก็เลยอยากให้มันมีวิธีที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลตัวเองในช่วงฤดูฝน
นะครับ ใช่ ครับ ได
เอ้อ
ดีเลยนะครับอ่ะเรามาพูดถึงหัตถการที่เรียกว่าการ
อ่า
สุมยากัน
สุมยา ค่ะ
นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์นุ้ยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าการสุมยาเนี่ยมันเป็นยังไงทำยังไงแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
อืม มันเป็นยังไง อ่า ได้ค่ะต้องบอกก่อนว่าการสุ่มยาเนี่ยเป็นหนึ่งในหัตถการ
นะครับ ครับ
ด้านร้อนเนาะเป็นแบบร้อนชื้นนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยคนน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงโควิด
ครับ ครับ ครับ
ที่เขามีการสนับสนุนให้ใช้วิธีการสุ่มยาเนี่ยในระบบทางเดินหายใจ
ครับ อ๋อคือต้องเคยเห็นในระดับหนึ่งแล้วพวกนี้
ใช่น่าจะพอมีคนรู้จักบ้างอยู่แล้วเนาะแต่จริงๆหัตถการสุมยาเนี่ยโดยปกติแล้วก่อนที่จะมี
ครับ
การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดอะค่ะ
ครับ
เราใช้หัตถการเนี้ยในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นพวกกลุ่ม หวัด
ครับ
คัดจมูกน้ำมูกไหล
อืมภูมิแพ้ได้ไหมภูมิแพ้
เออ ภูมิแพ้ก็ได้ในคนที่มีภูมิแพ้แล้วมีน้ำมูก
ครับ
เยอะๆน้ำมูกไหลตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้หัตถการนี้ในการรักษา
ครับ อ่า ครับ
เพื่อที่ให้เป็นเหมือนรักษาอาการปลายก่อน
ครับ
เพื่อที่ให้เขารู้สึกว่าหายใจได้โล่งขึ้น
ครับ
หายใจได้โล่งหายใจได้ดีขึ้น
แล้วปกติครับหัตถการอันเนี้ยครับมันทำประมาณไหนพอบอกคร่าวๆให้ฟังได้ไหม
อ่ะวิธีทำหัตถการนี้นะคะง่ายมากก็คือ
ง่ายมากนะครับ
ง่ายมาก
คุณผู้ฟังนี่จดเลย
จดได้เลย
จดได้เลยอ่า
เออ ก็คือเราจะใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในครัวไทยอยู่แล้ว
ครับ
อย่างเช่นหอมแดง
ครับ หอมแดง
ใบกะเพรา
ใบกระเพรา
ตะไคร้
ตะไคร้
ผิวมะกรูด
ผิวมะกรูด
พวกนี้นะคะ
สี่อย่างแล้ว
ก็คือจริงๆ หรือว่าเป็นพวกสมุนไพรที่เราใช้ต้มยำรสเผ็ดร้อนไม่ใส่พริก
รสคือเป็นรสเผ็ดร้อน ไม่ใส่พริก
เป็นต้มยำเด็ก เออนะคะ
นะครับ
แล้วก็เติมตัว การบูนแล้วก็หรืออาจจะแทรกเกลือก็ได้นะคะใน
ครับ การบูกับเกลือนิดหน่อย
ใช่ปลายหยิบมือ
ครับ อ่า
นะคะวิธีทำก็คือให้เอาน้ำต้มนะคะต้มให้เดือดเลย
ครับ
นะคะแล้วก็เอาตัวสมุนไพรเนี่ยค่ะไปย่อยก็คือไปหั่นหรือไปทุบ
ครับ ครับ
ให้เป็นชิ้นเล็กๆเนาะเพื่อที่เราอ่ะต้องการน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในตัวสมุนไพรเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
พอมันใส่น้ำร้อนเข้าไปแล้วใช่ไหมคะมันก็จะระเหยออกมากับไอร้อน
ครับ ครับ
ซึ่งตัวไอร้อนนี้อะค่ะเมื่อมีผสมกับน้ำมันหอมระเหย
ครับ
แล้วสูดดมเข้าไปอะค่ะมันก็จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการ ยับยั้งการ
ครับ
เขาเรียกว่า ยับยั้งการออกฤทธิ์หรือการทำงานของตัวเชื้อไวรัสที่มันอยู่ใน
ครับ
ระบบทางเดินหายใจของเรา
อ๋อ
แล้วมันก็ยังช่วยเคลือบระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยให้มัน มีการ ไหลเวียนกระตุ้นการเคลื่อนที่ของ
ครับ
ลมของอากาศที่เข้าไปอะค่ะได้ดีขึ้น
ครับ
ทำให้เมื่อเวลาใครก็แล้วแต่ที่สูดดมเข้าไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโล่งปอดโล่งอกโล่งอกที่ไม่ใช่ยกภูเขาจากอกนะ
อืม ไม่ใช่
เออโล่งรู้สึกหายใจโล่งขึ้นหายใจสะดวกขึ้น
ครับ แล้วผมถามว่าแล้วปกติเนี่ยครับเวลาที่เราทำพวกอย่างเงี้ยครับสมุนไพรเนี่ยก็คือนอกจากหอมแดงหอมแดงใช่ไหมครับอาจารย์นุ้ย
อืม ใช่หอมแดง
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
นะครับผิวมะกรูด
ตะไคร้
ตะไคร้
อ่า
พวกเนี้ยครับที่อาจารย์นุ้ยบอกว่าใช้พวกเครื่องต้มยำเนี่ยก็คือเป็นแบบเป็นข่าเป็นขิงได้ไหม
อย่างนั้นก็ได้ใช่ที่เป็นเครื่องต้มยำ
แต่คือต้องเอามาทุบก่อน
ก็อยากให้ทุบก่อนเพราะอะไรเพราะว่าการทุบเนี่ยมันเป็นการบีบคั้นตัวน้ำหรือว่าสารสำคัญที่อยู่ในสมุนไพรชนิดนั้นๆนะคะ
ครับ ออกมาได้ดีขึ้น
ออกมาได้ดีได้ดีกว่าการหั่น
ครับ อ๋อมันเหมือนกับมีการแบบทุบกระแทกใช่ไหมครับ
ใช่ คือต้องบอกว่าวิธีการหั่นเนี่ยพอเราใช้ของมีคมหั่นนะมันจะทำให้หน้าตัดของสมุนไพรที่มันฉีกขาดออกจากกันนะคะมันเป็นผิวเรียบ
ครับ ครับ ครับ
การไหลซึมของสารสำคัญที่อยู่ในสมุนไพรนั้นอ่ะมันก็ได้น้อยแต่ถ้าสมมติว่าเราทุบหรือเราฉีกหรือเราบีบออกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวหน้าตัดอ่ะมันจะไม่เรียบ
ครับ
การแทรกของสารสำคัญที่มันจะไหลออกมามันก็จะดีกว่า
จะดีกว่า ใช้ของแห้งได้ไหมถ้าไม่มีของสด
ใช้ของแห้งได้ไหม จริงๆอ่ะต้องบอกว่าของแห้งที่เราจะใช้อ่ะถ้าเราจำเป็นจริงๆอะเนาะก็ต้องเลือกใช้ของแห้งที่มันผ่านการตากแดดหรือผ่านกรรมวิธีที่ไม่ใช่ความร้อนสูง
ครับ ครับ
เออก็คือต้องเขาเรียกว่าต้องอบด้วยผู้รู้
ลมร้อนอุณหภูมิต่ำๆครับ
ลมร้อนอุณหภูมิต่ำเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอบแบบอบแห้งแบบสมุนไพรธรรมดาอะไรเงี้ยน้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในตัวยาค่ะ
ครับ มันจะมีน้อยลง
มันก็จะหายไปหมดมันจะแทบไม่เหลือเลยเพราะฉะนั้นอ่ะ
อ่า ครับ
จากสรรพคุณที่เมื่อกี้เราบอกว่าเราอาศัยตัวสารสำคัญที่อยู่น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในสมุนไพรอะค่ะมันก็จะไม่เหลือ
ครับ อย่างนั้นแสดงว่าต้องบอกว่าต้องสดเท่านั้น
ใช่สด is the best
ดีที่สุด
ดีที่สุดสำหรับหัตถการนี้
อ่ะโอเค พอเสร็จปุ๊บสูตรเข้าไปปุ๊บเนี่ยสูตรครั้งหนึ่งเนี่ยทำครั้งหนึ่งเนี่ยนานไหมครับ
ทำครั้งหนึ่งนานไหมอ่ะจริงๆอ่ะปกติถ้าเราทำกับคนไข้เราเนาะเราก็จะใช้ประมาณ10-15
ครับ
นาที
ครับ
หรือถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่เคยสุมยาไม่เคยอบสมุนไพรเลยเนี่ย
ครับ
อาจจะต่อสู้กับความร้อนเวลาสูดดมเข้าไปไม่ได้
ไม่ชินเนาะไม่ชินไม่ชิน
เออก็อาจจะใช้เวลาน้อยลง
ครับ
เออถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่เคยใช้ที่ใช้ครั้งแรกอะค่ะเราก็จะแนะนำว่าให้สุมเท่าที่ทนไหว
ครับ
เท่าที่ทนความร้อนไหวแล้วก็ออกมาหายใจในอากาศปกติสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเข้าไปใหม่
ข้างนอก อ๋อ ก็วิธีการง่ายๆคือเหมือนอย่างกับเอา
อ่ะเมื่อกี้เอากะละมังใส่สมุนไพรที่ทุบแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ใส่น้ำร้อน
กะละมังมา ครับ ร้อนเดือดเลยไอขึ้นเลยปึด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 เลยไอขึ้นเลย
น้ำเดือดเลยน้ำที่เพิ่งเดือดมาเออแต่ไม่ต้องตั้งน้ำตลอดเวลาที่สุมมันร้อนไป
<laughs> ครับ
นะคะเดี๋ยวมันจะทำให้ระบบทางเดินหายใจเราเนี่ย
ระคายเคือง
มันระคายเคืองมัน burn ได้เนาะมันร้อนไปนะคะก็คือแค่เอาน้ำที่ต้มเดือดมาใส่ใน
ครับ กะละมัง
กะละมังแล้วก็เติมด้วยเกลือแล้วก็การบูรประมาณหนึ่งหยิบมือเล็กๆหนึ่งนิ้วหนึ่ง
อันนี้เรียกว่าลำหัด
เออหนึ่งลำหัดขอโทษหนึ่งลำหัดหยิบมือเท่านี้หนึ่งลำหัดประมาณหนึ่งลำหัดนะคะก็คือหยิบแค่นี้ตืดตืดอ่ะโอเคแล้วก็เอาผ้าขนหนูมาคลุมศีรษะ
หยิบมือหยิบ มือลำหัด อ่าใส่ปุ๊บ อ่า อ่า
แล้วก็ สูดลมหายใจเอาไอของสมุนไพรไอน้ำสมุนไพรเข้าไปในปอด
เข้าไป ถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนอย่างกับเราอบไอน้ำเฉพาะศีรษะ
ใช่เพราะว่าเราต้องการที่จะแก้ปัญหาในส่วนของระบบทางเดินหายใจส่วนต้น
โอเคผมถามว่าถ้าทำแล้วเนี่ย ผลดีที่เกิดขึ้นมันคืออะไรบ้างครับ
ผลดีที่เกิดขึ้นก็คือการสุมยาเนี่ยมันจะช่วยอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่ามันจะช่วยเรื่องการ ลดอาการน้ำมูกเนาะคือต้องบอกว่าถ้ามองในทางแผนไทย
ครับ
การสุมยาเนี่ยคือการเติมน้ำที่มีความร้อนที่เป็นน้ำที่ดีเนี่ย
ครับ มีความร้อน ครับ
มีความร้อนมีส่วนผสมของ น้ำมันหอมระเหยเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะ
ครับ ครับ
ขับไอตัวน้ำมูก
ครับ
เสมหะ
ที่มันเกลอะกรังเนี่ยเออ
ที่มันอยู่บริเวณปากบริเวณช่องคอบริเวณช่องอกของเราเนี่ย
ครับ
เหมือนมาทำให้มันใสขึ้นแล้วมันจะได้ขับออกง่ายขึ้น
ครับ อ๋อขับออกได้ง่ายอ๋อ
ขับออกได้ง่ายขึ้นมันก็จะทำให้ระบบทางเดินหายใจเราโล่งขึ้นแต่ถ้าสมมุติว่าอธิบายด้วยกลไกทางแผนปัจจุบัน
ครับ ครับ
เขาก็จะมองว่าความร้อนหรือน้ำมันหอมระเหยที่เข้าไปในระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ย
ครับ ครับผม
มันจะสามารถดูดซึมผ่านผนังของเซลล์ในระบบทางเดินหายใจของเราพอมันดูดซึมไปปุ๊บตัวน้ำมันหอมระเหยที่มีความร้อน
ครับ ครับ
เนาะบวกกับไอน้ำที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยค่ะมันจะช่วยทำให้เกิดการขยายตัวของหลอดเลือด
ครับ ครับ ครับ
พอมันขยายตัวของหลอดเลือดปุ๊บตัวหลอดลมเราก็จะมีการขยายตัวไปด้วย
ครับ
มันก็จะทำให้โฟลว์อ่ะมันดีขึ้น
คือแลกเปลี่ยนก๊าซได้ดีขึ้น
แลกเปลี่ยนก๊าซได้ดีขึ้นมันก็จะทำให้เราหายใจได้สะดวกขึ้นรู้สึกโล่งขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
ไอตัว น้ำมูกหรือว่าเสมหะที่มันเกาะอยู่ตามลำคอเราเนี่ยมันถือเป็นมิวคัสเนาะถือเป็นเมือก
ครับ ครับ ครับ
ไอ้น้ำที่มันเข้าไปอะค่ะมันก็จะไปรวมตัวกับเมือกทำให้ตัวเมือกเนี่ยมันชุ่มขึ้นมันไหลได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
คล้ายๆทฤษฎีทางแผนไทย
ครับก็หมายความว่าการทำอย่างนี้ยน่ะมันเป็นเหมือนการเพิ่มความชื้นที่มีความร้อน
เพิ่มความชุ่ม ที่มีความร้อนเพื่อให้มันไหลออกไปเพื่อให้ตัวที่มันติดที่เวลาเราต้องสั่งน้ำมูกค่ะเสลดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มันไหลได้ดีขึ้นมันก็จะชำระออกไปได้ง่ายขึ้น
ครับ ติดขัด ขากทะเล โอเค แต่ว่าคนที่เป็นหวัดคัดจมูกใช้ได้
หวัดคัดจมูกใช้ได้ภูมิแพ้ใช้ได้มีเด็กเด็กที่อายุโตหน่อยเนาะที่พอรู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยค่ะที่แบบชอบมีน้ำมูกไหลน้ำมูกเกลือกกังอยู่ตามจมูกเนี่ยก็ให้สูบยาเข้าไป
ภูมิแพ้ใช้ได้ ครับ ครับ ทำได้พวกนี้ผมถามว่าดีแล้วปุ๊บเนี่ยพวกนี้ทำได้บ่อยไหม
ก็จะโล่งขึ้น ทำได้บ่อยไหมจริงๆอ่ะเราแนะนำให้ทำแค่ในช่วงที่มีอาการ
ครับ
หรืออย่างช่วงเนี้ยฝนตกใช่ไหมคะอากาศมันชื้นใช่ไหมเราก็ให้แค่ทำแบบว่าสัก3
อ่า
วันต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะไม่แนะนำให้ทำต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเพราะว่าด้วยความชื้นที่เราบอกเนาะมันมีความชื้น
ครับ ครับ ครับ
ถึงแม้มันจะร้อนก็ตามเนี่ยพอมันเข้าไปอ่ะมันอาจจะเกิดการสะสมในช่องปอดของเราได้มันก็อาจจะทำให้มีความชื้นในปอด
ครับ อื ม
โดยเฉพาะคนที่อายุเยอะหรือสูงอายุอย่างเงี้ยค่ะถ้าทำบ่อยๆอ่ะ
ครับ
ร่างกายเรามันไม่สามารถขับน้ำหรือขับความชื้นออกไปได้ดีในคนที่สูงอายุมันก็อาจจะทำให้มีความชื้นในปอดได้
ครับ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสูงอายุเนาะก็แนะนำให้ทำเมื่อจำเป็นเมื่อมีอาการจริงๆให้ทำแค่ 1-2 ครั้ง
ม ครับ เท่านั้น ครับ
ก็พอเนาะก็ประมาณวันละครั้งอ่ะ1-2 ครั้งก็พอแต่ถ้าอย่างเด็กๆหรือว่าอย่างเราอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ ครับ ครับ
สัปดาห์หนึ่งอ่ะสัก3-4 ครั้งแค่นั้นก็พอแล้วอย่างในช่วงเนี้ยถ้าเรารู้สึก
ครับ แค่นี้ก็คือ โอเค
ไม่ดีก็ใช้ได้เลย
โอเคอย่างนั้นแสดงว่าหัตถการนี้เนี่ยก็ต้องดูว่าเหมาะกับคนวัยไหนด้วย
อืม ใช่ ต้องบอกว่ามันเป็นหัตถการเพื่อแก้อาการควรทำเมื่อมีอาการถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็น
ครับ หรือถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่มั่นใจทำไม่เป็นนะครับก็สามารถมาที่คลินิกวิไลได้
วิทยาลัยเราเพื่อปรึกษาได้เนาะหรือว่าถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมขอขายของนิดนึง
ครับ ได้ครับได้ครับ
คือ เรื่องการสุ่มยาสุ่มไอน้ำเนี่ยค่ะ
ครับ
วิทยาลัยเราอ่ะมีการเขียนเป็นบทความตีพิมพ์อยู่ที่วารสารสหวิชาการเพื่อสุขภาพ
ครับ อ่ะอีกรอบครับอีกรอบหนึ่ง
วารสารสหวิชาการเพื่อสุขภาพ
เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ให้ข้างใต้ไหม
เดี๋ยวหาลิงก์ให้มาไว้แปะที่ข้างใต้นะคะ
ได้
ชื่อบทความว่าการบรรเทาอาการลองโควิดด้วยการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรกะเพรา
อ่าน่าสนใจ
นะคะ เออ
คือเป็นการสูบยาที่มีกะเพราเป็นส่วนประกอบ
ใช่อันเนี้ยเราดึงสรรพคุณเราดึงตัวน้ำมันหอมระเหยของกะเพราขึ้นมาเขียนเพราะว่า
ครับ
อย่างที่เราบอกเมื่อกี้กะเพราเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่เหมาะสำหรับในการใช้สุมยาเพราะว่ามันมีน้ำมันหอมระเหยสูงแล้วตัวน้ำมันหอมระเหยของกะเพราเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการยับยั้งไวรัสพวกไข้หวัดอย่างไวรัสในกลุ่มไข้หวัดไข้หวัดใหญ่แล้วก็ในกลุ่มโควิดอย่างที่บอกว่าชื่อเรื่องเราอ่ะเราช่วยในการบรรเทาอาการโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกะเพราเนี่ยมันมีสรรพคุณในการยับยั้งการกระจายตัวของไวรัสกลุ่มนี้
ครับ หอมระเหยครับ มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อด้วย ครับ ครับ ครับ
H1N1 H9N2 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็ลองไปอ่านได้เผื่อถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ม เพิ่มเติม
หรืออีกช่องทางนึงถ้าสมมติใครอยากอ่านเรื่องการสุมยาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายทำได้เลยมีพร้อมวิธีทำเนี่ย
ครับ ครับ
ในหน้าเพจ Facebook ของเราเพจ
ครับ
แพทย์แผนไทยประยุกต์เว้นวรรคอภัยภูเบศรนะคะเรากำลังจะอัพ ความรู้ของ คอลัมน์ของเราหยิบมาเล่าเนาะหยิบมาเล่าเนี่ยก็กำลังจะอัพข้อมูลเกี่ยวกับการสมุนไพร
หยิบมาเล่า เอ อ การสุมยา
สุมยาสมุนไพรรมไอน้ำนะคะกำลังจะอัพน่าจะวันสองวันนี้
ครับ
หรือว่ากว่าคลิปเราจะอัพหยิบมาเล่าน่าจะอัพไปแล้วเนาะก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้เผื่ออยากได้ข้อมูลที่แบบหยิบจับได้แล้วก็อ่านได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ
อาจจะขึ้นมาก่อน ครับ โอเค อ่ะถ้ายังไงนะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊ง <laughs>
แชร์ ติ๊งด้วยนะครับ
ไปเข้ามา
นะครับอย่างวันนี้ครับเราสองคนนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต่างคนต่างเล่า เพราะการแพทย์แผนไทยมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด